นักวิทย์ไขความลับกว่า หนึ่งร้อย ปีหลุมดำยักษ์ย้าย ในวันที่ หก ตุลาคม คศ สองพันยี่สิบห้า คณะนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกอร์ แฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี ประกาศผลการวิจัยในวารสาร Astrophysical Journal Letters ซึ่งได้แก้ไขความลับกว่า หนึ่งร้อย ปีเกี่ยวกับกำเนิดลำเจ็ตพลาสมาอนุภาคพลังงานสูงจากหลุมดำยักษ์ย้ายเช่น เอ็ม แปดสิบเจ็ด ที่ใจกลางกาแล็กซี เอ็ม แปดสิบเจ็ด ผลการวิจัยนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากวงการวิทยาศาสตร์และสาธารณชน เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการทำงานของหลุมดำยักษ์ย้ายและบทบาทของสนามแม่เหล็กในการสร้างลำเจ็ตพลาสมาซึ่งเป็นปรากฏการที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์มานานกว่า หนึ่งร้อย ปีผลการวิจัยนี้ไม่เพียงแต่ยืนยันความถูกต้องของกระบวนการแบลนฟอร์ด สนายเยกแต่ยังพบบทบาทใหม่ของสนามแม่เหล็กในการเพิ่มพลังงานให้กับลำเจ็ตพลาสมาซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการศึกษาเกี่ยวกับหลุมดำยักษ์ย้ายและกาแล็กซีในอนาคตอย่างไรก็ตามผลการวิจัยนี้ยังมีขีดจำกัดอยู่บ้างเพราะเป็นการศึกษาในระดับสองมิติดังนั้นการศึกษาในระดับสามมิติอาจช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับหลุมดำยักษ์ย้ายและกาแล็กซีได้ดียิ่งขึ้น ผลการวิจัยนี้เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาเอ เกี่ยวกับหลุมดำยักษ์ย้ายและกาแล็กซีได้มากขึ้นและอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับจักรวาลและการก่อกำเนิดของสรรพสิ่งในกาแล็กซี